เคยเป็นกันไหมครับเวลาที่เรา search หาอะไรสักอย่างใน Google แล้วเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็ search คำเดียวกันเป๊ะๆในเวลาเดียวกันเลยนะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับออกมาไม่เหมือนกัน เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือปริศนาที่เราจะมาไขคำตอบกันในวันนี้
เนี่ยแหละครับคำถามสำคัญเลยเป็นประสบการณ์ที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอกันมาบ้าง แล้วมันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดว่า เอ๊ะ เบื้องหลังการทำงานของ Google เนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่
และนี่คือคำตอบหลักๆ เลยครับ สิ่งที่เรียกว่าการปรับแต่งผลการค้นหาเฉพาะบุคคล หรือ Search Personalization ว่ากันง่ายๆ ก็คือ ลองนึกภาพว่า Google เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัว ที่คอยแอบดูข้อมูลของเราทุกอย่าง แล้วพยายามจะเดาใจว่าเราน่าจะอยากเห็นอะไรมากที่สุด
เอาละครับ เรามาเริ่มสืบสวนกันเลยดีกว่า ผู้ต้องสงสัยรายแรกที่ต้องบอกว่าทรงพลังที่สุดเลยก็ว่าได้ ก็คือตำแหน่งที่ตั้งทางกายภาพของเรานั่นเองครับ
อันเนี้ยเห็นภาพชัดที่สุดเลยครับ คือการค้นหาอะไรที่มันเกี่ยวกับสถานที่ในพื้นที่ แค่เราลองพิมพ์คำทั่วไปอย่างโรงเรียนมัธยมดูสิครับ ผลลัพธ์แรก ๆ ที่โผล่ขึ้นมากลับเป็นแผนที่ แล้วก็รายชื่อโรงเรียนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด นี่คือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยมีผลอย่างมหาศาลจริง ๆ
แล้วมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับ คือมันมีตัวเลขยืนยันเลย จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัย Northeastern ที่เขาพบว่าผลการค้นหาในท้องถิ่นเนี่ยอาจจะแตกต่างกันได้มากถึง สิบแปดถึงสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แค่เพราะว่าเรายืนอยู่คนละที่เท่านั้นเอง
ที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกก็คือ ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเมืองเดียวกันนะครับ แต่มันเป็นเรื่องระดับโลกเลย มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเขาลองค้นหาคำเดียวกันในประเทศต่างๆ แล้วก็พบว่าผลลัพธ์แรกที่ได้เนี่ยต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย อย่างเช่น ถ้าค้นหาคำว่าโดนัลด์ทรัมป์ในสหรัฐ ก็จะเจอเว็บไซต์หาเสียงของเขาขึ้นมาเป็นอันดับแรกเลย แต่ถ้าไปหาที่อื่นอาจจะเจอหน้าวิกิพีเดียแทนก็ได้
โอเค นอกจากเรื่องตำแหน่งที่ตั้งแล้วเนี่ย เรามาดูผู้ต้องสงสัยรายต่อไปกันบ้างดีกว่าครับ นั่นก็คือตัวตนดิจิทัลของเราเอง ซึ่งก็รวมถึงบัญชี Google ที่เราล็อกอินไว้ แล้วก็พฤติกรรมการใช้งานทั้งหมดที่ผ่านมาของเราด้วย ความแตกต่างที่เบสิกที่สุดเลยนะครับ ก็คือตอนที่เราล็อกอินกับไม่ได้ล็อกอินบัญชี Google เนี่ยแหละ พอเราล็อกอินปุ๊บ Google ก็จะเอาข้อมูลทุกอย่างที่ผูกกับบัญชีเรา มาใช้ปรับผลลัพธ์ทันที แต่ถึงแม้จะไม่ได้ล็อกอินนะ ก็ใช่ว่าจะรอดนะครับ เพราะยังมีพวกคุกกี้ในเบราว์เซอร์ที่คอยเก็บข้อมูลเราอยู่ดี
แล้วข้อมูลจากการวิจัยเนี่ยก็มายืนยันเรื่องนี้แบบชัดๆเลยครับ จะเห็นได้เลยว่าจำนวนลิงก์ในหน้าแรกสำหรับคำค้นหาเดียวกัน มันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ระหว่างตอนที่ล็อกอินกับไม่ได้ล็อกอิน นี่คือหลักฐานที่เป็นรูปธรรมเลยครับว่าแค่สถานะการล็อกอินเนี่ยก็เปลี่ยนผลการค้นหาได้จริง ๆ
มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าสรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลย มาจากผู้ใช้ใน Reddit คนหนึ่งครับ เขาบอกว่าอันดับคำหลักที่แสดงบนโทรศัพท์ของคุณ มีอยู่เฉพาะบนโทรศัพท์ของคุณเท่านั้น โอ้โห มันตอกย้ำเลยนะครับว่าอันดับการค้นหาที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราคนเดียวจริง ๆ ไม่ใช่มาตรฐานสากลที่ทุกคนเห็นเหมือนกัน ประวัติการค้นหาล่าสุดนี่ก็มีผลเยอะมากๆเลยนะครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมมติเราค้นหาคำว่า รถยก ถ้าก่อนหน้านี้เราเพิ่งจะไป search หาข้อมูลวิธีเริ่มต้นธุรกิจมาเนี่ย Google ก็อาจจะเดาว่าเราอยากทำธุรกิจรถยก แต่ถ้าเราเพิ่งไปค้นหาว่ารถเสียมา ผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจจะกลายเป็นบริการลากรถแทน เห็นไหมครับว่าบริบทมันสำคัญขนาดไหน
แล้วแล้วก็มาถึงผู้ต้องสงสัยรายสุดท้ายที่เราจะมาดูกันในวันนี้ครับ ก็คือปัจจัยทางเทคนิคนี่เอง ไล่ไปตั้งแต่อุปกรณ์ที่เราใช้ไปจนถึงเบราว์เซอร์แล้วก็เครือข่ายอินเทอร์เน็ตเลย ทั้งหมดเนี่ยมันรวมกันเป็นเหมือนกับเอ่อลายนิ้วมือดิจิตอลที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเลยครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งพบว่าแค่เราเปลี่ยนเบราว์เซอร์ที่ใช้ หรือเปลี่ยนจากการต่อ Wi-Fi ที่บ้านไปใช้เน็ตมือถือเนี่ย ก็เพียงพอที่จะทำให้ผลการค้นหาเปลี่ยนไปได้แล้วครับ
โอ้โห แล้วผลกระทบของเบราว์เซอร์เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ มีข้อมูลที่แสดงให้เห็นเลยว่าจำนวนผลการค้นหาทั้งหมดสำหรับคำเดียวกันที่ลองค้นหาผ่านเบราว์เซอร์ ห้า ตัวที่ต่างกันเนี่ย ให้จำนวนผลลัพธ์ที่ต่างกันเป็นหลักล้านเลยนะครับ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยว่าแค่เราเปลี่ยนโปรแกรมที่ใช้เปิดเน็ต ผลลัพธ์มันจะต่างกันได้ขนาดนี้
เอาละครับที่ผ่านมาเราสืบสวนปัจจัยจากฝั่งเรา ฝั่งคนใช้มาเยอะแล้ว ทีนี้เราลองพลิกมุมมองไปดูอีกด้านหนึ่งกันบ้างดีกว่าครับว่า ก่อนที่ Google จะมาปรับแต่งผลลัพธ์ให้เราเนี่ย มันต้องไปจัดการกับหน้าเว็บ เป็นล้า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 นหน้าก่อนยังไง กระบวนการของ Google เนี่ยนะครับว่ากันง่ายๆ เลยก็มี สาม ขั้นตอนครับ คือ หนึ่ง รวบรวมข้อมูล โดยการส่งบอทไปทั่วอินเทอร์เน็ต สอง จัดทำดัชนี ก็คือการทำความเข้าใจแล้วก็เก็บข้อมูลเว็บเหล่านั้น และสุดท้ายคือ สาม จัดอันดับ เพื่อสร้างรายการผลลัพธ์พื้นฐานขึ้นมาก่อน ที่จะเอาไปปรับแต่งอีกที
แล้วไอ้ที่บอกว่าจัดอันดับเนี่ยเขาดูจากอะไรบ้าง นี่คือตัวอย่างบางส่วนครับ ก็จะมีตั้งแต่คุณภาพและความน่าเชื่อถือของเนื้อหาในเว็บ ไปจนถึงปัจจัยทางเทคนิค อย่างความเร็วในการโหลดเว็บ หรือว่าเว็บนั้นใช้งานบนมือถือง่ายแค่ไหน ปัจจัยพวกนี้แหละครับ คือสิ่งที่สร้างคะแนนตั้งต้นให้กับทุกๆเว็บไซต์ ก่อนที่จะถูกนำไปปรับแต่งให้เข้ากับเราอีกทีหนึ่ง
มาถึงตรงนี้แล้วเราได้เห็นผู้ต้องสงสัยครบทุกรายแล้วใช่ไหมครับ ทั้งตำแหน่งโปรไฟล์แล้วก็อุปกรณ์ของเรา ตอนนี้แหละครับคือเวลาที่เราจะปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน แล้วมาดูกันว่ามันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่อย่างไร
บทสรุปของปริศนานี้ก็คือ ลืมไม่ได้เลยครับว่ามีหน้าผลการค้นหาของ Google ที่เป็นมาตรฐานสากลอยู่จริง เพราะในความเป็นจริงแล้ว Google ที่เราแต่ละคนเห็น คือ Google ของเราคนเดียวเท่านั้น
ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการเลยนะครับว่าฟองสบู่ตัวกรองหรือ filter bubble มันคือสภาวะที่อัลกอริทึมพยายามจะเอาใจเรา โดยการป้อนแต่ข้อมูลที่เราน่าจะชอบมาให้ และในขณะเดียวกันมันก็อาจจะกรองข้อมูลหรือความคิดเห็นที่เราอาจจะไม่เห็นด้วยออกไป โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อโลกออนไลน์ที่เราเห็นทุกวันนี้ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเราโดยเฉพาะ และเราจะก้าวออกมาจากฟองสบู่ที่มันแสนจะสบายนี้ เพื่อที่จะมองเห็นโลกที่มันกว้างกว่าและหลากหลายกว่านี้ ได้ยังไงกัน